อาหารเมนูไหนทำร้ายฟัน ใครที่ไม่อยากฟันบิ่นฟันร้าวฟันแตกฟันสึกฟันผุ ต้องดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะหมอกิฟ FunFriends เพื่อนกันฟันดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ หมอพามาเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยนะคะ มาในหัวข้ออาหารเมนูไหนที่ทำร้ายฟัน เดี๋ยววันนี้หมอพาไปดูว่าไอ้พวกอาหารที่ไม่เป็นมิตรต่อฟันเราเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มแรกเลยที่เป็นกลุ่มที่เหมือนกับว่าเป็นคู่ปรับของหมอเลยนะคะ เป็นกลุ่มของอาหารแข็งนะคะ อาหารแข็งเนี่ยบางคนเป็นแบบได้รับอุบัติเหตุแบบโชคร้ายกัดก้อนกรวดในข้าวอย่างเงี้ย อย่างงี้ก็แบบพอจะเข้าใจได้น่าสงสาร ว่าแบบมันเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ กัดก้อนกรวดมาก็ทำให้ฟันบิ่นฟันแตกได้ แต่อันไหนที่เราพอจะหลีกเลี่ยงได้ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ เราต้องหลีกเลี่ยงนะคะ กลุ่มอาหารแข็งที่แบบเจอบ่อยที่สุดก็คือ 1 เคี้ยวน้ำแข็ง ใครเป็นบ้าง เพียบเลยถูกไหมคะ น้ำแข็งไม่ควรเคี้ยวนะคะ หรือว่าพวกหมูกรอบ แคปหมูนะคะ เม็ดฝรั่ง ล่าสุดหมอเจอเม็ดพริกข้าวคั่วอะไรเงี้ยก็ทำให้ฟันแตกมาได้นะคะ รวมไปถึงพวกกระดูกอ่อนที่ไม่อ่อน เอ็นไก่ เอ็นข้อไก่ต่างๆนานานะคะ หรือเอ็นปลาหมึกอะไรเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยมันแข็งนะคะ จังหวะไม่ดีแจ็คพอตเนี่ยก็ทำให้ฟันแตกได้เลยนะคะ คู่ปรับที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของหมอคืออันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรกับหมอกิฟเนี่ย กัดแบบก้ามปูแตกมาบ่อยมากนะคะ หมอไม่เข้าใจหมออยากจะให้ทานที่มันแกะแล้วได้ไหม อันนี้ถือว่าขอร้องเลยนะคะ เจอแบบก้ามปูกัดแตกมาเนี่ย แล้วเวลาฟันแตกอ่ะมันงานเข้านะ มันงานเข้าแบบสุดๆไปเลย เพราะว่าพอแตกร้าวมาเนี่ยค่ะ ถ้าบินแตกนิดหน่อยอาจจะพออุดซ่อมแซมได้ แต่ว่าถ้าร้าวเนี่ยงานเข้านะคะทุกคน ต้องครอบเลยนะ บางคนถึงขั้นต้องไปแบบรักษารากฟันมาก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าร้ายแรงจริงๆอาจจะร้าวไปถึงรากฟันทำให้ไม่สามารถเก็บฟันไว้ได้เลย ต้องถอนไปเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก้ามปูนะคะ หมูกรอบนะคะ มีหมูกรอบกับหมูแดงเนี่ยหมอก็เข้าใจว่าหมูกรอบมันอร่อยกว่า หมอก็ชอบกินหมูกรอบเหมือนกัน แต่ว่าต้องกินให้น้อยๆหน่อยนะคะ อาหารแข็งๆพวกนี้หรือจะเป็นพวกถั่วต่างๆนานา บางทีมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายถั่วอัลมอนด์อะไรเงี้ยถูกไหมคะ ทานได้แต่ว่าทานน้อยๆหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีซี่ไหนที่มันอ่อนแออยู่ซี่นี้อุดใหญ่ซี่นี้ทำครอบมาอย่างเงี้ย เวลาเราเคี้ยวของแข็งๆพวกเนี้ยเราก็เลี่ยงไปเคี้ยวอีกข้างหนึ่ง สมมุติหมอเทียบเป็นสกอร์ให้ฟังนะ เวลาเราทานข้าวทานอะไรนิ่มๆปกติเนี่ย เราจะใช้แรงบดเคี้ยวประมาณแบบ 1-2 ระดับอยู่แค่ระดับ 1 ระดับ 2 แต่พอแข็งๆขึ้นมานะคะ เป็นแบบหมูกรอบ เป็นแคปหมู เป็นถั่วต่างๆเนี่ยค่ะแรงบดเคี้ยวจะขึ้นไประดับแบบ9ระดับ10เลยเพราะฉะนั้นมันแรงมากกว่ามหาศาลเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอร่อยแบบเคี้ยวอย่างเมามันไม่รู้ตัวเนี่ยจังหวะไม่ดีโชคร้ายเนี่ยมันก็จะกึกนึงให้รู้สึกว่าเนี่ยแตกแล้วจ้าร้าวแล้วจ้านะคะเราก็ต้องมาหาหมอ บางคนก็ยังซ่อมแซมได้บางคนก็ซ่อมแซมไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นในส่วนของอาหารแข็งนะคะอยากให้ทานให้น้อยๆลงนิดนึงเลี่ยงไปเคี้ยวข้างที่ไม่มีปัญหานะคะแล้วก็อย่าทานให้บ่อยมากนักค่ะมาที่กลุ่มที่2นะคะอาหารแข็งไปแล้วกลุ่มที่2ก็คืออาหารเปรี้ยวอาหารที่มีรสเปรี้ยวอาหารที่มีความเป็นกรดนะคะเพื่อสุขภาพเนี่ยเราก็จะต้องทานผลไม้ถูกไหมคะแต่ว่าผลไม้เนี่ยค่ะก็จะมีความเป็นกรดนะคะหรือจะเป็นน้ำผลไม้หรือว่าเป็นพวกยำต่างๆนานาที่แบบว่าผู้หญิงเราก็ชอบทานกันพวกยำต่างๆหรือเพื่อนสาวเราก็ชอบทานกันยำต่างๆเนี่ยนะคะทานได้นะคะแต่ว่าเหมือนเดิมคืออย่าทานมากเกินไปนะคะเพราะว่าพอมันมีฤทธิ์ความเป็นกรดเนี่ยค่ะเปรี้ยวๆพอมันมาอยู่ในปากเราเนี่ยมันก็จะทำให้ฟันสึกนะคะความเป็นกรดเนี่ยมันจะทำให้ฟันนิ่มลงแล้วพอช่วงที่มีความเป็นกรดอยู่ในปากแล้วเราก็ยังเคี้ยวต่อไปเนี่ยค่ะฟันมันก็มีการเสียดสีกันมันก็จะทำให้ฟันบางลงบางลงนะคะเรียกว่าฟันสึกนั่นเองหรือบางคนคิดว่าเดี๋ยวทานแล้วรีบไปแปรงฟันเลยจ้ายิ่งไปกันใหญ่นะคะถ้าเกิดว่าทานเปรี้ยวๆทานที่มีความเป็นกรดรวมไปถึงน้ำอัดลมด้วยเนี่ยพอทานปุ๊บแล้วไปแปรงฟันปั๊บยิ่งสึกเข้าไปใหญ่เพราะว่าอย่างที่หมอบอกตะกี้ว่าพอมันมีความเป็นกรดเนี่ยค่ะมันจะทำให้ฟันเรานิ่มลงพอถูกการเสียดสีหรือการแปรงฟันเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้ฟันยิ่งบางลงบางลงก็จะสึกไปมากกันใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะทานได้แต่ว่าก็คือพยายามอย่าทานบ่อยอย่าทานเป็นประจำทุกวันนะคะแล้วหลังจากทานแล้วอย่าเพิ่งไปแปรงฟันทันทีนะคะถ้าเป็นกลุ่มอาหารเปรี้ยวเนี่ยให้เป็นบ้วนปากเยอะๆดื่มน้ำตามเยอะๆแล้วก็ค่อยไปแปรงฟันเป็นช่วงแบบก่อนนอนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอาหารเปรี้ยวทานได้แต่ว่าทานให้พอดีอย่าทานมากเกินไปนะคะ เมนูไหนที่ทำร้ายฟันนะคะ2เมนูแรกที่เป็นอาหารแข็งและอาหารเปรี้ยวก็ผ่านไปแล้วนะคะถามว่าหมอกินไหมของแข็งของเปรี้ยวหมอก็กินนะที่เห็นหายไปหมดแล้วเนี่ยก็เพราะว่าหมอกินไปหมดแล้วเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าย้ำอีกทีว่าเราสามารถทานได้โดยที่ทานอย่างระมัดระวังแล้วก็อย่าทานมากหรือว่าอย่าทานบ่อยเกินไปนะคะมาถึงประเภทที่3ก็คืออาหารหวานนะคะพวกของหวานต่างๆเนี่ยค่ะความเป็นน้ำตาลของมันเนี่ยค่ะก็จะก่อให้เกิดฟันผุได้นะคะถามว่าเราทานได้ไหมทานได้นะคะโดยส่วนตัวหมอไม่ห้ามนะถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักนะหมอไม่ได้ห้ามเรื่องอาหารหวานแต่ว่าทานแล้วจะต้องแปรงให้ดีเลยเพราะว่ามิฉะนั้นก็จะทำให้เกิดฟันผุได้นะคะเพราะว่าของหวานพวกนี้มันคือน้ำตาลนะคะตัวเชื้อโรคในช่องปากนี่ก็คือชอบเลยที่จะมาจับกับน้ำตาลมากินอาหารของเราแล้วก็ก่อให้เกิดปฏิกิริยาที่สร้างความเป็นกรดในช่องปากซึ่งก็จะทำให้ไปละลายผิวของเคลือบฟันออกมาก็คือเกิดเป็นรูฟันผุนั่นเอง เพราะฉะนั้นของหวานทานได้นะคะ แต่ว่าให้ทานอย่างพอดี อย่าทานจุบจิบ คือระหว่างมื้อเนี่ยค่ะ ก็คือเว้นเป็นช่วงยาวๆไป อย่ามาทานจุบจิบระหว่างมื้อเยอะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะมีน้ำตาล มีความเป็นกรดในช่องปากอยู่ตลอดแบบนี้ก็จะฟันผุง่ายนะคะ บางคนบอกว่าก็หมอไม่ให้ทานของแข็งไง นี่ก็นิ่มๆไง นี่นิ่มทุกอันเลย อร่อยด้วย ก็ถูก หมอก็ชอบ หมอก็ทานเหมือนกัน แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะ อาหารหวานๆเนี่ยค่ะ อย่าทานบ่อยมากเกินไปนัก แล้วก็ต้องแปรงเน้นๆให้ดีนะคะ จะมีอยู่ประเภทหนึ่งอันนี้หมอค่อนข้างจะแบบ ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ หมายถึงมันอร่อยนะ หมอก็ชอบที่มันอร่อย แต่ไม่ชอบที่ มันมีความเหนียวด้วย คือทั้งหวานทั้งเหนียวนะคะ อย่างสมมุติเป็นกรณีแบบเนี้ย คาราเมลอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันจะมีความเหนียวด้วย มันก็จะทำให้มีความเหนียวเหนียวเนี่ย ไปติดอยู่ที่ตัวฟันนะคะ แล้วก็ถ้าบางทีเราแปรงออกแบบไม่หมดนะคะ ไม่ได้แปรงเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยไอ้ความเหนียวเหนียวแบบเนี้ย เหนียวแบบเนี้ยไอ้เหนียวเหนียวแบบเนี้ยมันก็ไปติดแปะอยู่ที่ตัวฟัน แล้วถ้าเราแปรงไม่เน้นนะคะ มันก็จะเปรียบเสมือนก้อนน้ำตาลแปะอยู่ที่ตัวฟัน เพราะฉะนั้นพอผ่านไปทำความสะอาดออกไม่หมดก็กลายเป็นฟันผุได้นะคะ เพราะฉะนั้นของหวานทานให้น้อยทานแต่พอดีจะได้ไม่อ้วนด้วย แล้วก็ถ้าเป็นประเภทเหนียวเหนียวหวานหวานอย่างเงี้ยค่ะเลี่ยงได้เลี่ยงนะจ๊ะลูก สรุปนะคะเบาได้เบานะทั้งของแข็งของเปรี้ยวแล้วก็ของหวานนะคะทานในปริมาณที่พอดีนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะหมอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะใครมีคำถามฝากไว้ได้เลยในใต้คอมเมนต์นี้นะคะแล้วหมอก็จะได้เอาคำถามเหล่านี้มาตอบให้แล้วก็เอาไปทำคลิปต่อไปด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย จบแล้วใช่ไหมคะกินแล้วเนี่ยมันไม่ดีหรอกมันหวานแต่ถามว่ามันอร่อยไหมไงมันก็อร่อยถามว่าหมอกินไหมหมอก็กินแต่ว่าก็คืออย่ากินเยอะ อร่อยมากินแล้วไม่ดีเลยอร่อยเกินไปทำให้หยุดไม่ได้ถามว่ากินบ่อยไหม <laughs> บ๊ายบาย